ค่ะก็ดีใจที่ได้รับโอกาสลงในสนามค่ะก็มันเป็นประสบการณ์ที่เราได้ลงไปทำจริงๆค่ะก็รู้สึกดีที่ได้ช่วยทีมค่ะ
เกมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เกมวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในรูปแบบของเกมเราที่เราเตรียมทีมมาเพราะว่าเราก็ศึกษาเขามามากพอสมควรค่ะก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายที่เราฝึกซ้อมกันมาค่ะ
ตอนนี้ไปรอบสองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกดีใจทีมทำได้ตามเป้าหมายที่เราวางกันมาตั้งแต่แรกค่ะก็แสดงว่าถ้ามีรอบเข้าไปรอบสองแสดงว่าเราก็ได้แข่งต่อก็อย่าลืมเชียร์กันเยอะๆนะคะ
พูดถึงการทำหน้าที่กองเชียร์หน่อยเพราะว่าแม้อยู่ข้างสนามอ่าไม่ได้ลงสนามไปแข่งขันแต่ก็ต้องทำหน้าที่นี้ด้วยเป็นยังไงครับ
ค่ะหนูคิดว่าทุกคนก็มีบทบาทในทีมมีส่วนร่วมในทีมก็การเชียร์เพื่อนอยู่ข้างสนามก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของพวกเราก็ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของทีมก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมก็เชียร์เต็มที่
มีเตรียมกันไหมว่าเพลงไหนบ้างเต้นท่าแบบไหนบ้างพร้อมเพรียงกันเหลือเกิน
ก็ ก็จะแบบว่าเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆว่าแบบท่านี้แบบว่าท่ามันจะมีท่ามงคลด้วยนะคะท่านี้ทำแล้วได้แต้มเยอะๆก็จะอุ๊ยอุ๊ยท่านี้พอแบบว่ามันเริ่มไม่ได้แต้มก็เปลี่ยนท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อ่ะ ไอโมเมโชว์ท่ามงคลให้ดูหน่อยดิ
ๆอุ๊ย
ขอสักหน่อยแหมเขาเห็นทั้ง
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
อ่ะอ่ะสักหน่อยท่ามงคลอ่ะ
ค่ะ อ้าวอุ๊ยมันไม่มีค่ะ
ฮะ
อุ๊ยช่วยด้วยค่ะเดินผิดทางค่ะ
เดี๋ยวนะ เออโอเค
เดินผิดทางเธอชาติทายค่ะเดินผิดทางแซวคนอื่น
เออ
ก็
เออ
ก็จะแบบว่าเอ้ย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 อย่างนี้ค่ะก็จะแบบว่าท่านี้ก็คือมงคลสุดๆค่ะท่าต้นตำรับดั้งเดิมเลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับยินดีด้วยครับโมเม
ค่ะขอบคุณค่ะ